สามหมื่นแปดพัน ก๊อปปี้ แล้วภายในหนึ่งเดือนเขาก็เริ่มเห็นผลและหนึ่งปีต่อมาครับสิบสองเดือนตรวจไม่พบเชื้อ แล้วรายนี้ตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องนะครับสุขภาพดีต่อเนื่องมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วครับเขาไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสแม้แต่เม็ดเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาสาสมัครรายนี้มันก็เลยทำให้เราเริ่มมั่นใจว่าเราสามารถทำเช่นนั้นได้
อืม
วงการวิทยาศาสตร์ก็เริ่มที่จะยอมรับว่าการที่ใช้ยาต้านไวรัสเพื่อจะควบคุมเชื้อ เอช ไอ วี
อะฮะ
ให้ไม่ให้มีแผงฤทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการ เพราะว่าคุณควบคุมได้จริงแต่ต้องใช้ตลอดชีวิตแต่คนเหล่านี้เขาก็พยายามที่จะเลี่ยงแน่นอนนะครับ
อืม อืม
วงการวิทยาศาสตร์ก็บอกเออถ้างั้นหาวิธีใหม่ หาวิธีใหม่ที่ไม่ใช่ยาต้านไวรัส
อืม
นะฮะแล้วทำให้มีสุขภาพแข็งแรงตรวจไม่พบเชื้อ แข่งขันกันในตลาด
อืมอืม
อุตสาหกรรมยามากมายยังไม่สำเร็จผมก็ดีใจว่าเราทำสำเร็จแล้วแล้วเป็นครั้งแรกของโลกจากประสบการณ์ของของคนแรกเราทำได้ตั้งหลายปีแล้วนะ
อืม อืม
เพราะเราก็เปิดรับสมัครปัจจุบันนี้เราก็ทำสำเร็จมาแปดราย
แปด รายที่อาจารย์ว่าเนี่ย เขาใช้ยาต้านไวรัสมาตลอดเวลาอยู่แล้วก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ?
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้มาก่อนด้วย
ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ
เขากลัวว่าจะติดมีผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสเขาถึงเข้ามาหาเรา
อ๋อ
แล้วเราก็ดูแลเขาแบบที่เราดูแลคนแรกแล้วเหล่านี้ตรวจไม่พบพบ เอช ไอ วี แล้วก็ต่อเนื่องมาทุกรายนะแปดคนเนี่ยสุขภาพดีต่อเนื่องทีนี้รายที่สองตรวจไม่พบเชื้อต่อเนื่องมาเป็นเวลาสามสิบสี่เดือนแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็หยุดใช้ของเราแล้วด้วยหยุดใช้มาสิบสองเดือนรายนี้ครับที่ผมพูดเนี่ยครับเขาหยุดใช้
อาครับ อืม
เพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงมากเขาเลยจะหยุดใช้สิบสองเดือนต่อมาเขายังตรวจไม่พบเชื้อครับมันสร้างร่างกายของเขาให้สร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยไปฆ่าเชื้อ เอช ไอ วี
อืม
นะครับไอสิ่งที่เราให้เขากินเนี่ยไม่ได้ฆ่าเชื้อเชื้อ เอช ไอ วี โดยตรงแต่ไปสร้างร่างกายของเขาสร้างภูมิคุ้มกันของเขาภูมิคุ้มกันที่เราสร้างแล้วมีประสิทธิภาพมากสุดคือเม็ดเลือดขาว
เออ
killer T cell
อ๋อ
หรือเซลล์ทีพิฆาตแปดรายเนี่ย
ครับ
ทุกรายได้ผลภายในหนึ่งปีตรวจไม่พบ เอช ไอ วี แล้วก็ต่อเนื่องมารายที่มีการตรวจมากที่สุดสามสิบสี่ครั้งยืนยันชัดเจนเพราะนั้นไม่มีปัญหาเลยคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่นานแล้วล่ะเขาใช้ยาต้านไวรัสมาตลอด
อา
เขาก็ถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นล่ะเขาจะหยุดใช้ยาต้านได้ไหม
อืม
ก็เข้ามาหาเรา
อือฮึ
เราก็บอกว่าควบคู่สร้างร่างกายขึ้นมาก่อน
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วถึงค่อยๆถอยยาต้านไวรัสนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ทำสำเร็จสามรายแล้วนะครับรายที่ถอดยาต้านไวรัสได้หมด
อืม
หมดไปแล้ว
อือฮึ
หยุดไปแล้วสิบเอ็ดเดือน
ครับ อ๋อ
ก็ยังตรวจไม่พบเชื้อนะครับ
อา
ทีนี้ที่ผมบอกว่าทำสำเร็จสามรายนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนที่ใช้ยาต้านไวรัสมาสี่ปีห้าปีหกปีรายที่สำเร็จสี่ ห้า หก เจ็ด แปดจะตามมาอย่างรวดเร็วแล้วตอนนี้เพราะเรามีวิธีการมาตรฐานที่ทำตรงนี้ได้แล้วครับนะครับ
เรารู้แล้ว อา เท่ากับว่า สาม รายที่อาจารย์ว่าเนี่ย คือ สาม รายของโลกนี้เลย
ใช่ครับ
ยังไม่มีที่ไหนทำได้ในการที่สร้างภูมิคุ้มกันมา
โดยใช้
เพื่อที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง และสามารถต่อสู้กับ
ครับ
เอช ไอ วี ในร่างกายได้
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มีวิทยาศาสตร์พิสูจน์นะครับ
อา
มีข้อมูลยืนยันชัดเจน คือมันไม่มีอะไรรับรองไปกว่านี้คนที่เขาใช้แล้วได้ผลเนี่ยมายืนยัน
แล้วเขาจะ
คือจากตรงนั้นเองที่ว่าโอเค คนที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่แล้ว เราก็สามารถทำให้หยุดใช้ยาต้านไวรัสได้
ครับ
ตรวจไม่พบเชื้อรายที่นานที่สุดเป็นเวลา สิบเอ็ด เดือนแล้วนะครับ ราย ทำอย่างนี้ได้เสร็จสามราย สี่ ห้า หก กำลังจะตามมาอย่างรวดเร็ว